หน้าจอหลักของโปรแกรม BP Stock นะครับ ตัวซ้ายมือนี้จะเป็น รายชื่อเมนูทั้งหมดของโปรแกรมนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 กลุ่ม ก็คือข้อมูลรายวันก็คือ รายละเอียดของ เมนูที่ทำการรับจ่ายสินค้าแต่ละวันนะครับ ส่วนข้อมูลหลักก็คือตัวตารางข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องเตรียมขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะไปทำเรื่องของข้อมูลรายวันนะครับ พวกโค้ดต่างๆ เช่นโค้ดสินค้า โค้ด ลูกค้านะครับ ส่วนตัวรายงานก็จะเป็นรายงานทั้งหมดในระบบนะครับ ก็จะแบ่งย่อยเป็นอีกหลายๆกลุ่ม ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เมนูจัดการระบบตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การตั้งค่าเลขที่เอกสาร running number นะครับ หรือว่าตั้งค่าเรื่องของสิทธิ์การเข้าใช้โปรแกรมนะครับ ส่วนขวามือนี้ก็จะเป็นตัวทางลัดนะครับ หรือว่า shortcut ในการเข้าถึงตัวหน้าจอต่างๆ ซึ่งวิธีการสร้างตัว shortcut เนี่ยให้เราคลิกที่เมนูด้าน ซ้ายมือนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ สร้างทางลัดของเมนูที่เป็นใบขอเบิกนะครับ ผมก็คลิกใบขอเบิกแล้วให้กดปุ่มตัวลูกศรขวาตรงด้านบนนะครับ ทางลัดก็จะสร้างขึ้นมาที่ขวามือนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการตัว shortcut ต้องการลบออกก็ให้คลิกที่ตัว shortcut แล้วก็กดปุ่ม delete บนแป้นพิมพ์นะครับ ตัว shortcut ก็จะหายไป กรณีที่เราเปิดไปที่หน้าจอ อื่นนะครับไม่ต้องการกลับไปที่ตัว หน้าจอหลักก็สามารถคลิกจากตรง เมนูหลักหรือว่ากดปุ่ม F12 บนแป้นพิมพ์นะครับ ก็จะกลับไปที่หน้าจอหลักตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราปิดตรงนี้ออกไปปุ๊บก็จะกลับไปที่หน้าจอหลักเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเราเผลอปิดตัวเมนูนี้เข้าไปนะครับ ปิดหมดเลย ก็การเข้าถึงตัวเมนูหลักก็คลิกตรงด้านบนนี้นะครับ